ได้อ่ะได้อ่ะได้
รักที่สุดเลย หมายถึงรักพี่เจฟ
รักเหมือนกัน
รู้อยู่แล้วว่าไม่สำคัญอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่เอาอยู่แล้วพี่
ไอ้มารู้อยากปิดจัด
เออตีกูอีก
เฮ้ยมึง act จังไว้สัตว์ใครเป็น back มึงไว้สัตว์ทำเป็น act จังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไม act จังไว้สัตว์มึงมันแซ่บจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์
บอกกันซื่อๆกูไม่อ้อมกูไม่เลี้ยวไม่ใช่พวกเราเวลาเมาเราไม่เฟี้ยวเพื่อนเพื่อนกูเต้นกันอย่างปราดกันอย่างเปรียวบางคนลำไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียวตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคี้ยวอะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งอย่างเขียวเด็กๆเขาบอกว่าพวกพี่แม่งอย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไปด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดียวไม่รู้เวลาและไม่ค่อยรู้เวลาไม่รู้กี่โมงยกไม่ดูนาฬิกาไม่ได้ตื่นเช้าไปไหว้พระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมะจริยาเปิดเพลงให้ดังทั้งราตรีและทิวาลำโพงมันสั่นทั้งยามตื่นและนิทราปล่อยให้แม่ง act อย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและธิดา
เฮ้ยมึง act จังไว้สัตว์ใครเป็น back มึงไว้สัตว์ทำเป็น act จังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไม act จังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์
มองคนไม่ง่ายมันไม่ชัดเหมือนกันเลสิกคบคนที่ใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดบิตเฮียพอประมาณอย่าให้มันเกิน limit แล้วช่างหัวโชคชะตาแล้วแต่ฟ้าแม่งจะลิขิต act กันน้อยๆอย่าไป act กันให้มาก act กันค่อยๆไม่ต้อง act กันให้ทราบเรื่องไหนง่ายๆ
ไปธนาคารวน
จบยก
กูไปดูก่อน
มีแวะมาดูร้านสักครับผม 50 นาทีอะ54 นาที 20ร้านสัก ร้านแลนเขียว
นี่ตอบกูจะ เฮ้ยระวังนะ มอไซค์ เอ้ยข้างหน้ารถ โอ้กูรับประกันนะถ้าเสยรอบนี้ตายแน่ๆ เฮ้ยพ่อมึงขับชนหาพ่อ